คันนี้นะครับ ราคาอินไวจะจบอยู่ที่ 501,000หัว Euro 5 10 ล้อคันนี้นะครับ คือมีออปชั่นเสริมออโต้และมีแอร์เครื่อง E3 380 แรง หัวสีขาวทางโครเมียม ชนโครเมียม ไฟหน้าเจคเตอร์ มีบันไดข้างให้นะครับนี่ ถังน้ำมันตัว 400 ลิตรนะครับ พิเศษของคันนี้นะครับ จะมีออปชั่นเสริมเป็นแอร์ให้หัวเก๋งครับ จอดรถเราก็เปิดเย็นฉ่ำฉ่ำทั้งคืน นอนก็ยังไงก็ได้สบายๆครับคัสซีจะยาวจากหลังเก๋งนะครับ9เมตร50 เป็น 10 ล้อ เพลาตาม คัสซีเดิม ยางเดิม หัวเตี้ยนะครับอาจเอาไปใส่เป็นรถเครนรถเฮียบคอกขนถัง รถขนหมู รถเคนก็คงต้องถอดแอร์ครับ แต่ผมขายพร้อมแอร์ครับ ยางนะครับอันหน้า 10น็อต275 80 ขอบ 22.5 มาชมภายใน โอ้จัดว่าเนียน สวย เปิดไฟ อ่ะ นี่แอร์ของเรามีรีโมท แงบกึกกลางภายในครบดี เปิดมาแอร์ออโต้วิทยุ FM
ช่วงนี้เห็นข่าวแบบนี้กันบ่อย
แต่ดังไหม
จริงนะครับก็ระมัดระวัง ด้วยครับ
เอ๊ะดังอยู่ เกียร์ออโต้ auto shift 12 เกียร์คานหน้า อันนี้ 1 ล้านกิโล โซนดำ ท่านใดสนใจมาดูได้ที่ Y2H เชียงกง